พวกเราที่จะไปเที่ยวชมพลุสะพานพุทธในงานวิจิตรเจ้าพระยา ดูจุดไหนดีทุกจุดทุกมุมและก็ทุกการเดินทางในเวลาที่กระชั้นชิดจะไปตรงไหนดีคลิปนี้เราจะมาบอกกันนะครับ ในการจุดพลุที่สะพานพุทธนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็กำหนดวันที่จัดงานนะครับส่วนใหญ่แล้วจะตรงกับวันศุกร์และวันเสาร์นะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการแสดงนะครับพลุไฟที่สะพานพุทธในวันที่ 16 22 23 29 30 พฤศจิกายนนะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์กับวันเสาร์และในเดือนธันวาคมก็วันที่ 5 6 7 3 วันรวดเลยนะครับแล้วต่อด้วยวันที่ 13 กับ 14 ในเวลา 20:45 น. 2 ทุ่ม 45 นี่แหละเวลาไปชมพลุนะครับเราก็จะต้องเลือกมุม เลือกทำเลนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ไปเนี่ยอันนี้เราต้องเตรียมตัวกันนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูแผนที่ครับว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เราจะเดินทางไปถึงสะพานพุทธได้ อย่างแรกเนี่ยที่สะดวกที่สุดเนี่ยก็คือรถไฟฟ้า MRT นะครับเราก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า MRT ไปลงที่สถานีสนามชัยนะครับฝั่งพระนคร แล้วก็อีกสถานีหนึ่งเนี่ยก็คือสถานีอิสรภาพซึ่งห่างจากจุดบริเวณที่จัดการแสดงคือสะพานพุทธเนี่ยประมาณ300 เมตรนะครับอันนี้ต้องมีการต่อรถหรือว่าเดินมาอีกรอบหนึ่งนะครับ และทางเรือนะครับสามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยมาลงที่ท่าเรือราชินีได้นะครับ ส่วนรถเมล์รถโดยสารเราสามารถนั่งรถโดยสารประจำทางนะครับมาลงที่สะพานพุทธได้นะครับในฝั่งพระนครฝั่งธนก็สามารถนั่งรถโดยสารประจำทางนะครับมาลงที่วัดกัลยาณมิตรได้นะครับ อันนี้คือเส้นทางจราจรหลักๆที่ เราจะสามารถไปได้นะครับ และกรณีที่พวกเราขับรถไปเองนะครับก็สามารถที่จะขับรถไปได้ซึ่งจุดจอดสำคัญนะครับก็มีจุดจอดที่วัดกัลยาณมิตรที่ฝั่งธนบุรีนะครับที่จอดรถประมาณ200คันได้นะครับสำหรับพวกเราที่จะเอารถไปจอดที่วัดกัลยาณมิตรต้องเช็คเวลานิดนึงนะครับเพราะในรอบของวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มเศษๆนะครับลานจอดรถของวัดกัลยาณมิตรก็เต็มแล้วนะครับและเวลาที่พวกเราขับรถเข้าถนนอรุณอมรินทร์และจะเลี้ยวซอยเข้าในวัดกัลยาณมิตรนะครับถ้าเห็นรถติดๆในซอยแล้วเนี่ยคาดการณ์ได้เลยว่าที่จอดรถของวัดเนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับต้องไปหาจอดที่อื่นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูจุดทำเลนะครับที่เราจะดูพลุว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้างนะครับจุดไหนเป็นทำเลที่ดูดีที่สุดจุดไหนเต็มตาเต็มจอมากที่สุดนะครับเราลองมาดูในแผนที่กันครับก่อนอื่นไปดู stage หรือเวทีการแสดงก่อนนะครับว่ามีการ set up พลุเนี่ยด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ซึ่งจุดที่ทำการติดตั้งระบบพลุไฟทั้งหมดนะครับอยู่ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับซึ่งด้านหน้าที่มีการติดตั้งเนี่ยถือว่าเป็นด้านหน้าของเวทีหรือด้านหน้าของ stage เนี่ยอยู่ฝั่งขาขึ้นนะครับที่จะขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับก็คือถ้ามองจากวัดอรุณนะครับเข้ามาเนี่ยจะเจอสะพานพุทธก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นด้านหน้าของ stage นะครับ ซึ่งบริเวณที่แนะนำเลยนะครับที่เป็นจุดมุมมองที่จะได้ภาพแบบที่เห็นตรงตอนนี้เลยนะครับก็คือถนนคนเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีทางเดินนะครับเชื่อมระหว่างวัดกัลยาณมิตรนะครับไล่จนมาถึงเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าเลยนะครับซึ่งตรงนี้ยาวประมาณ200 เมตรได้นะครับจะมีจุดที่น่าสนใจนะครับคือจุดระหว่างวัดกัลยาณมิตรนะครับถึงหน้าวัดซางตะคูดซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองระยะประมาณ200 เมตรจากสะพานพุทธนะครับซึ่งบริเวณจากวัดกัลยาณมิตรจนถึงหน้าวัดซางตะคูดเนี่ยเป็นทำเลที่จัดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับช่างภาพนะครับจะตั้งกล้องถ่ายภาพเนี่ยก็มีดีมากๆที่หนึ่งคือบริเวณท่าน้ำหน้าวัดกัลยาณมิตรตรงนี้นะครับ ควรจะไปก่อนเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงสำหรับไปดูนะครับประมาณ สองทุ่มครึ่ง เนี่ยถือว่าตรงนี้คนค่อนข้างแน่นแล้วสำหรับช่างภาพนะครับควรจะไปก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยชั่วโมงครึ่งนะครับหรือ 6 โมงเย็นเนี่ยอยากได้จุดทำเลที่ดีมากๆเนี่ยครับก็ต้องไปจับจองพื้นที่ตั้งกล้องแล้วแหละนะครับ สำหรับพวกเราที่ไปเพื่อชมพลุโดยเฉพาะนะครับอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปด้วยสามารถที่จะยืนเป็นแถวที่2แถวที่3ได้นะครับก็ควรไปก่อนเวลาการจัดแสดงอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับบริเวณถนนคนเดินตรงนี้นะครับเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า หลังจากนี้เป็นต้นไปก่อนการแสดง สองทุ่มสี่สิบห้า เนี่ยตรงนี้จะแน่นแล้วนะครับเกือบเต็มพื้นที่แล้วอาจจะเดินค่อนข้างยากแล้วครับ ส่วนถนนคนเดินในช่วงที่2นะครับจากวัดซางตะคูดนะครับจนถึงใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้าตรงนี้คนก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะบางกว่าช่วงแรกจากวัดกัลยาณมิตรถึงวัดซางตะคูดนะครับ ส่วนจุดที่2นะครับที่แนะนำนะครับบริเวณทางขึ้นแล้วก็ริมเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีนะครับบริเวณถนนทางขึ้นสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับจากฝั่งธนบุรีก็ได้นะครับก็ได้ภาพมุมมองด้านข้างซึ่งก็เป็นมุมมองแปลกๆแบบหนึ่งนะครับซึ่งน่าสนใจทีเดียวประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก็คนจะเริ่มแน่นแล้วนะครับเราไปก่อนที่ถึงเวลาจุดพลุประมาณสัก15นาทียังมีพื้นที่เข้าไปได้นะครับ ส่วนจุดที่3ที่แนะนำเลยนะครับสำหรับพวกเราที่จะไปดูพลุแบบเต็มตาเต็มจอทะลุจอเลยนะครับใกล้ชิด backstage หลังเวทีเห็นภาพ panoramic กว้างๆทะลุจอเลยนะครับก็ไปที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับซึ่งบริเวณจุดนี้นะครับก็จะจุคนได้จำนวนจำกัดเช่นกันนะครับประมาณช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยคนจะหนาแน่นประมาณ 50% แล้วก็ช่วงเวลาก่อนการจุดพลุเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า คนก็จะแน่นแล้วนะครับ ไปถึงสถานที่กระชั้นชิดและไม่มีจุดยืนที่อื่นแน่นไปหมดนะครับจุดนี้เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งครับสะพานพระปกเกล้า ด้านที่ใกล้กับสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ ขอบสะพานที่เป็นทางเดิน เราสามารถเดินขึ้นไปชมพลุจากจุดนั้นได้นะครับ ซึ่งคนจะเริ่มแน่นเนี่ยประมาณ 2 ทุ่ม และผู้ชมเนี่ยจะเริ่มล้นมายังช่องจราจรบ้างแล้ว ประมาณ 2 ทุ่ม 15 2 ทุ่ม 30 2 ทุ่มครึ่งหลังจากนั้นนะครับ ผู้ชมล้นถนนเต็มสะพานพระปกเกล้าฝั่งที่ใกล้กับสะพานพระพุทธยอดฟ้าตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปิดการจราจรขาเข้าพระนครเรียบร้อยครับ เพราะว่ามีผู้ชมเข้าไปยืนเต็มแล้วนะครับ และจุดสุดท้ายครับ กรณีฉุกเฉินจริงๆ และอยากได้มุมมองภาพ backstage หรือหลังเวทีเนี่ย ซึ่งจริงๆ ภาพของพลุเนี่ยก็เหมือนกับภาพฝั่งจากวัดกัลยาณมิตรนะครับเพียงแต่อยู่ด้านหน้าเวทีกับหลังเวทีนั่นเองนะครับ ก็คือช่องทางเดินบนสะพานพระปกเกล้าฝั่งทิศใต้นะครับ ฝั่งนี้ยังเปิดการจราจรให้รถยนต์สามารถสัญจรผ่านไปได้นะครับ สำหรับช่องที่เป็นทางเดินเนี่ยตรงนี้คนค่อนข้างบาง เป็นจุดลับที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครรู้ครับว่าสามารถดูพลุได้ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนี่ยสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวพลุเองเนี่ยเวลายิงเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับ เราสามารถมองเห็นจากฝั่งนี้เต็มตาเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าไปสายแล้วก็ไม่มีจุดที่ไหนยืนแล้วนะครับ มาจุดนี้ได้เลย สำหรับจุดอื่นๆนะครับที่สามารถที่จะเข้าไปได้ไม่เสียสตางค์นะครับ เพราะว่าเป็นที่สาธารณะถนนคนเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้สามารถยืนดูได้ครับ ก็จะเป็นมุมแหงนตั้งแต่ท่าเรือสะพานพุทธนะครับ จนเลยถึงสะพานพระปกเกล้าตรงนี้สามารถยืนดูได้นะครับ ส่วนพวกเราที่ต้องการไปดูพลุแบบสบายๆ มีอาหารเครื่องดื่มไปที่ยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะครับเป็นตลาดยอดพิมานเดิมฝั่งพระนคร อยู่ตรงปากคลองตลาดที่ขายดอกไม้เยอะๆนะครับ ซึ่งพวกเราที่มาจากรถไฟฟ้า MRT ที่ลงสนามชัยเนี่ยเดินมานะครับ มาที่ยอดพิมานริเวอร์วอล์กได้ประมาณ 150 เมตรเอง ก็จะมีค่าผ่านประตู 50 บาท จะได้รับแจกน้ำดื่ม 1 ขวดนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มอาหารมีซุ้มเครื่องดื่มจำหน่าย มีเก้าอี้ให้นั่งดูสบายๆ ถ้ามีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอามาดูนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็เดินทางสะดวกด้วย สามารถขับรถมาจอดที่ตลาดได้นะครับ ส่วนพวกเราที่ต้องการดูพลุที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย มีทางเดียวครับ คือต้องขึ้นเรือ ก็จะมีเรือร้านอาหารนะครับ หรือเรือนำเที่ยว ตรงนี้ก็ไปหาซื้อบัตรเอาเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ1ใบเทา โดยปกติแล้วเนี่ยใกล้ๆวันสุดท้ายคนก็จะเยอะขึ้นจากการที่ไปดูพลุทั้ง3วันเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่จัดวันที่2วันที่3นะครับ วันศุกร์คนจะน้อยกว่าวันเสาร์นะครับ แล้วก็ในวันที่3ที่จัดกันคือ 23 พฤศจิกายนนะครับ คนนี้แบบเยอะมากเยอะกว่า2วันแรกนะครับ คนน่าจะมากกว่า 10,000 คนนะครับ จุดที่มุมดีๆเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เตรียมตัววางแผนนิดนึงว่าถ้าเราจะไปดูพลุที่สะพานพุทธในงานวิจิตรเจ้าพระยาในปีนี้นะครับ เราวางแผนนิดนึงว่าเราจะไปไงถ้าเลิกงานวันศุกร์5 โมง5 โมงครึ่งหรือ6 โมงไปดูพลุทันไหมทันครับขึ้นรถไฟฟ้า MRT ไปเลยครับอย่าขับรถไปเพราะขับรถไปเนี่ยจะหาที่จอดยากจะดูชิวๆก็ไปยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะครับลงสถานีสนามชัยนะครับแล้วเดินประมาณ150 เมตรซื้อตั๋ว50 บาทน้ำ1ขวดนะครับได้ฟรีหรือจะเดินมาอีกหน่อยดูบริเวณเชิงสะพานพุทธก็ได้นะครับเป็นมุมแหงนด้านข้างสะพานพุทธสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาก็ได้นะครับหรือถ้ามาจวนเจียนเวลาแล้ว สองทุ่มครึ่งไม่มีทางเลือกอื่นขึ้นไปที่สะพานพระปกเกล้าฝั่งทิศใต้เลยนะครับตรงนั้นเนี่ยคนจะค่อนข้างบางกว่าทุกที่นะครับก็จะได้เห็นพลุในมุมมอง พาโนรามิกถ่ายภาพนี่ทะลุจอเลยนะครับ